เรียบร้อยโรงเรียนหงส์ครับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กลายเป็นแข้งหงส์แดงเรียบร้อย แล้วก็สวมใส่เบอร์ 10 มีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับตัวเขาที่เราควรรู้บ้าง วันนี้ผมพาทุกคนไปย้อนดู 7 เรื่องลับฉบับแม็กอลิสเตอร์ไปติดตามกันได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมรับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ต้องบอกว่าในที่สุดเนี่ยนะครับเดอะค็อปทั่วโลกเนี่ยก็ได้เห็นนักเตะคนใหม่คนแรกของซัมเมอร์นี้อย่างอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ชูเสื้อในฐานะแข้งลิเวอร์พูลสักทีนะครับ แน่นอนครับ นี่คือหนึ่งในแข้งฟอร์มดีจากไบรตันเราก็รู้จักเขาในฐานะแข้งดีกรีมิดฟิลด์แชมป์โลกด้วย หลังจากที่พาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับแล้วเราก็มองว่าเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพคนหนึ่งนะฮะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวแค่ผิวเผินเท่านั้น ถ้าเราจะอยู่ด้วยกันเราจะรักกันเนี่ยเราต้องเรียนรู้กันให้มากกว่านั้นครับวันนี้ผมพาไปย้อนดู 7 เรื่องราวในชีวิตของแม็กอลิสเตอร์เพื่อให้คุณได้ทำความรู้จักผู้ชายคนนี้มากยิ่งขึ้นครับเริ่มมาที่เรื่องแรกครับต้นกำเนิดของแม็กอลิสเตอร์เขาไม่ได้มาจากอาร์เจนตินานะครับหลายคนน่าจะพอเอ๊ะเอ๊ะอยู่บ้างนะครับว่าเฮ้ยเป็นคนอาร์เจนตินาทำไมชื่อมันเหมือนแบบไอริชไอริชสกอตแลนด์หน่อยๆแม็กอลิสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคือชื่ออาร์เจนตินามันอาจจะไม่ได้ออกทรงนี้นะครับไม่ได้อ่านออกแบบนี้เลยด้วยซ้ำผมก็เลยต้องไปหาข้อมูลครับว่ามันยังไงครับปรากฏว่าบรรพบุรุษของแม็กอลิสเตอร์เนี่ยไม่ได้มาจากอเมริกาใต้ครับแต่ว่ามาจากสหราชอาณาจักรจริงๆบางส่วนเนี่ยมาจากสกอตแลนด์ครับและบางส่วนก็มาจากไอร์แลนด์โดยเชื่อกันว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับเป็นสายตระกูลที่มาจากไอร์แลนด์โดยพวกเขาเนี่ยอพยพไปอยู่ที่อาร์เจนตินาในช่วงทศวรรษ 1830 ถึง 1870 ครับเราจึงสรุปได้ว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ถือเป็นชาวอาร์เจนตินาที่มีเชื้อสายไอริชนั่นเองครับก็เลยทำให้เราได้เห็นว่ารูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยเหมือนกับคนไอริชมากๆถ้าไปเทียบกับเซมิเซนเนี่ยนะฮะที่เป็นซูเปอร์สตาร์ของ WWE เนี่ยหน้าคล้ายกันมากเลยนะ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าเขามีเชื้อสายไอริชเหมือนกันไหมนะครับอ่ะนั่นคือเรื่องแรกนะครับเรื่องต่อมาครับทำความรู้จักให้มากยิ่งขึ้นครับเพลงโปรดของ3พี่น้องครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เติบโตในครอบครัวที่มีพี่น้อง3คนครับโดยแม็กอลิสเตอร์นั้นเป็นลูกคนสุดท้ายพี่ชายเนี่ยมีชื่อว่าฟรานซิสและเควินครับพวกเขาเติบโตมากับการเล่นฟุตบอลร่วมกันนะครับและกิจกรรมที่พวกเขาชื่นชอบนั่นก็คือการดูพรีเมียร์ลีกโดยมีอดีตนักเตะอาร์เจนตินาที่เคยเล่นในแดนผู้ดีอย่างคาร์ลอสเตเบสและเซร์คิโออากูโรเป็นไอดอลแหละครับสำคัญที่สุดนะครับคือเบื้องหลังของ3คนนี้เนี่ยนะครับคือคุณพ่อของเขาอย่างคาร์ลอสแม็กอลิสเตอร์เคยเป็นอดีตนักฟุตบอลและเคยลงเล่นเคียงข้างดิเอโกมาราโดน่ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคาร์ลอสเนี่ยก็พร้อมจะ support ลูกชายทั้ง3คนในเส้นทางฟุตบอลเต็มที่ย้อนกลับไปตอนนั้นครับเด็กๆทั้ง3คนเนี่ยก็มีความฝันไปในทางเดียวกันว่าอยากจะประสบความสำเร็จในฐานะนักฟุตบอลให้ได้ฟรานซิสเควินและอเล็กซิสครับจะร่วมร้องเพลงกัน2เพลงก่อนเข้านอนครับเพลงแรกเนี่ยคือเพลงลูกหมู3ตัว พวกเขาชอบเปรียบเทียบตัวเองเป็นลูกหมูครับส่วนเพลงที่2ครับเป็นเพลงเกี่ยวกับความฝันในเส้นทางฟุตบอลส่วนเนื้อหาเพลงก็เป็นเรื่องราวของ3พี่น้องที่ลงเล่นร่วมกันในสโมสรอย่างเรอัลมาดริดเพราะสำหรับเด็กตัวน้อยๆนะครับใครๆก็เชื่อว่าจุดสูงสุดของอาชีพการลงเล่นเนี่ยคือการได้ค้าแข่งกับราชาชุดขาวและดูเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นไปได้ยากมีน้อยคนที่ทำได้ครับพวกเขาพยายามเอาเพลงและก็เนื้อหาดังกล่าวไปเล่าให้คุณพ่อฟังครับแต่คุณพ่อของเขาก็ไม่เคยฟังจบเลยสักครั้งเพราะว่าคุณพ่อนั้นหลับไปก่อนครับคาร์ลอสบอกเอาไว้แบบนี้ครับว่าเรื่องที่พวกเขาเล่าจะไม่มีวันจบเพราะผมหลับก่อนที่พวกเขาจะเล่าจบเสมอและเมื่อผมตื่นนอนในตอนเช้าพวกเขามักจะถามว่าพ่อเรื่องราวของพวกเราจบยังไงเพราะเรารู้นะว่าพ่อหลับก่อนตลอดเลยความจริงคือผมไม่คิดเลยว่าความฝันของลูกชายเนี่ยจะเป็นจริงที่สโมสรอาร์เจนติโนสจูเนียร์เพราะว่าในอนาคตครับความฝันของพวกเขาเป็นจริงนั่นคือการได้ลงเล่นร่วมกันแม้มันจะไม่ใช่สโมสรเรอัลมาดริดก็ตามครับพวกเขาลงเล่นร่วมกันในหัวข้อต่อไปครับ3พี่น้องในอาร์เจนติโนสจูเนียร์หลังจากที่คาร์ลอสแม็กอลิสเตอร์เลิกเล่นฟุตบอลนะครับเขาก็มาเอาดีในเรื่องของการเมืองซึ่งเขามีดีกรีเป็นถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกทั้งยังเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับแมวมองคอยเสาะหานักเตะในอาร์เจนตินาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแม็กอลิสเตอร์ก็มีส่วนร่วมนะครับตอนนั้นแม็กอลิสเตอร์อายุ 8-9 ขวบครับเขาเริ่มต้นทำงานด้วยการเตรียมสถิติจากการรายงานในบริษัทแมวมองของพ่อตัวเองครับมันเลยทำให้เขามีพื้นฐานเกี่ยวกับฟุตบอลไม่ใช่แค่การหัดเล่นแต่เป็นการจับตามองนักเตะพร้อมวิเคราะห์แข้งเหล่านั้นด้วยนั่นถือเป็นอิทธิพลที่เขาได้รับจากพ่อมาเต็มๆเลยนะครับจากนั้นครับเมื่อแม็กอลิสเตอร์โตขึ้นครับเขาก็ก้าวไปสู่อะคาเดมี่ของอาร์เจนติโนสจูเนียร์เป็นการเดินตามพี่ชายทั้งสองคนที่เข้าสู่สโมสรนี้ไปก่อนนะครับและที่อะคาเดมี่แห่งนี้เองครับทำให้แม็กอลิสเตอร์ได้ศึกษาฟุตบอลในรูปแบบที่เข้มข้นขึ้นและก็มีตำนานสโมสรที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวว่าจะเป็นคาร์ลอสเตเบสเอสเตบันกัมบิอาโซฮวนโรมันริเคลเม่รวมถึงดิเอโกมาราโดน่าแถมยังเป็นทีมเก่าของพ่อตัวเองด้วยครับแน่นอนฮะในอดีตลูกๆทั้ง3คนเนี่ยร้องเพลงเกี่ยวกับการที่พวกเขาลงเล่นร่วมกันที่สโมสรเรอัลมาดริดถูกไหมครับแต่ว่าคำสอนสุดสำคัญของคุณพ่อของเขาครับบอกว่าการเล่นฟุตบอลลูกอย่ามองเรื่องเงินทองเป็นหลักขอแค่ลูกๆเล่นฟุตบอลให้สนุกและมุ่งมั่นกับการสร้างเกียรติให้กับตระกูลของเรานี่คือสิ่งที่คุณพ่อเขาฝากเอาไว้ครับอาจจะไม่ใช่มาดริดก็ได้ที่ไหนก็ได้แต่เล่นให้มีความสุขที่สุดครับแต่แม้ว่าสุดท้ายความฝันอย่างการลงเล่นร่วมกันมันจะไม่ได้เกิดขึ้นที่เบอร์นาเบลแต่ครั้งหนึ่งครับฟรานซิส เควิน และอเล็กซิสเคยมีโอกาสลงเล่นร่วมกันในฐานะแข้งจากทีมชุดใหญ่ของอาร์เจนติโนสจูเนียร์และมันเกิดขึ้นในปี 2017 พวกเขาลงเล่นด้วยกันเป็นครั้งแรกในเกมที่อาร์เจนติโนสดวลกับซานโรเรนโซซึ่งฟรานซิสกับอเล็กซิสลงเล่นเป็นตัวจริงส่วนเควินครับลงสนามเป็นตัวสำรองโดยแม็กอลิสเตอร์ได้กล่าวถึงโมเมนต์นี้ไว้น่าสนใจมากๆครับอเล็กซิสบอกว่าวันนั้นเป็นวันที่เรา3คนได้ลงเล่นพร้อมกันมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อครอบครัวของเราตอนนี้ทุกคนยังภูมิใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นจนถึงทุกวันนี้และเราก็สนุกกันมากเลยคนที่จะปลื้มที่สุดเมื่อได้เห็นลูกชาย3คนลงเล่นด้วยกันในทีมที่เป็นทีมเก่าของเขาด้วยเนี่ยนะครับก็คือคุณพ่อแน่นอนครับคาร์ลอสบอกแบบนี้บอกว่ามันน่าเหลือเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชายของผมบางคนโชคดีที่มีลูกชายสักคนเติบโตมาเป็นนักฟุตบอลแต่ว่าทุกคนผมมีถึง3โอ้โหน่ารักมากครับครอบครัวนี้แค่นี้ก็ถือเป็นโมเมนต์ที่ครอบครัวแม็กอลิสเตอร์จะจดจำไม่มีวันลืมแล้วนะครับแต่ใครจะรู้ครับว่าลูกชายคนเล็กจะมีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่และก้าวกระโดดมากกว่าใครเลยครับและนี่คือประเด็นต่อมาครับ เขาโดดเด่นที่สุดในหมู่แม็กอลิสเตอร์แม้พี่น้องทั้ง3คนจะได้รับโอกาสจากอาร์เจนตินาชุดใหญ่แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าน้องเล็กอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดดเด่นกว่าพี่ชายทั้งสองคนอย่างชัดเจนครับทั้งทักษะการสร้างสรรค์เกมความหลากหลายทางตำแหน่งและในสายตาคนในวงการฟุตบอลอาร์เจนตินาเนี่ยก็มองว่าแม็กอลิสเตอร์มีโอกาสเติบโตไปเป็นกำลังหลักของทีมชาติได้ครับนอกจากนี้ครับเขายังถือเป็นหนึ่งส่วนสำคัญนะครับที่ช่วยสโมสรเนี่ยเลื่อนชั้นจากดิวิชั่น 2 มาสู่ลีกสูงสุดในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ด้วยผลงาน 25 นัดซัดไป 3 ประตูทั้งที่เพิ่งจะอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นแม้แต่ดิเอโก มาราโดน่าก็ป่าวประกาศว่าเขาภูมิใจกับอาร์เจนติโนชุดนี้มากๆครับเมื่อความโดดเด่นของเขาฉายแววครับไม่ว่าแมวมองจากยุโรปจะเดินทางมาอาร์เจนตินากี่ครั้งชื่อของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ก็จะเริ่มถูกพูดถึงมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นไปอีกครับถึงเวลานั้นเองครับคุณพ่อของเขาก็รู้ดีแล้วว่าลูกคนเล็กเนี่ยน่าจะไปได้ไกลกว่าพี่ชายทั้งสองคนแน่นอนและในขณะนั้นเองครับไอความโดดเด่นที่ว่ามันก็ไปเตะตาสโมสรชื่อดังในพรีเมียร์ลีกสโมสรหนึ่งนั่นคือไบรตันนั่นเองและนี่คือหัวข้อต่อไปครับเดินทางสู่แดนผู้ดีโทนี่บลูมคือนักธุรกิจชื่อดังที่ร่ำรวยจากการเป็นนักโป๊กเกอร์ครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะทำธุรกิจอะไรครับโทนี่จะวิเคราะห์อย่างละเอียดและการกล้าเสี่ยงกับบางสิ่งที่ได้รับการประเมินว่าอาจประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นหนึ่งในทักษะที่เยือกเย็นของเขาที่ได้มาจากโป๊กเกอร์ครับเช่นเดียวกันกับธุรกิจของเขาอย่างสโมสรไบรตันครับเขาเข้าไปเทคโอเวอร์ในปี 2009 ก่อนที่เขาจะนำเอาบริษัทที่เขาเป็นเจ้าของอย่าง Star Lizard เข้ามาทำงานร่วมกับไบรตันซึ่ง Star Lizard เนี่ยจะมีข้อมูลฟุตบอลแบบเจาะลึกแถมยังลึกไปทั้งโลกนะครับไม่ใช่แค่5ลีกในยุโรปเท่านั้นนะฮะและเมื่อเป็นแบบนั้นครับ Star Lizard แนะนำชื่อของดาวรุ่งอาร์เจนตินาอย่างอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ให้ไบรตันได้รับรู้ก่อนที่เขาจะวิเคราะห์นักเตะร่วมกันและตัดสินใจคว้าแข้งรายนี้มาร่วมทัพในปี 2019 ด้วยค่าตัว 8 ล้านปอนด์เท่านั้นครับโดยสัญญาครั้งนี้ระบุไว้ว่าแม็กอลิสเตอร์จะถูกส่งคืนให้อาร์เจนติโนสจูเนียร์ด้วยสัญญายืมตัวอีก 1 ปีเพื่อให้นักเตะได้มีเวลาในการลงเล่นแล้วค่อยโยกมาอังกฤษเมื่อถึงวันที่สุกงอมมากที่สุดสุดท้ายครับแม็กอลิสเตอร์ก็ลงเล่นในสัญญายืมตัวกับอาร์เจนติโนอีก1ซีซั่นนะครับนั่นคือซีซั่น 2018 ถึง 2019 ตอนนั้นสัญญายืมตัวของเขากับอาร์เจนติโนนั้นหมดลงแล้วเขาก็เดินทางมาที่ประเทศอังกฤษและก่อนเดินทางเขาประกาศต่อแฟนบอลอาร์เจนติโนไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าผมขอบคุณสำหรับความรักที่พวกคุณมอบให้ผมและผมมั่นใจว่าวันหนึ่งผมจะกลับมาที่นี่พร้อมกับพี่ชายผมเพื่อเพลิดเพลินไปกับการลงเล่นให้กับสโมสรที่ให้กำเนิดพวกเราขึ้นมาอย่างไรก็ตามครับไบรตันยังไม่ได้คิดที่จะใช้งานแม็กอลิสเตอร์ในตอนนั้นช่วงเวลาดังกล่าวครับมันตรงกับตอนที่เควินแม็กอลิสเตอร์พี่ชายของเขาได้ย้ายไปเล่นให้กับโบคาจูเนียร์พอดีเขาจึงถูกเควินชักชวนให้ย้ายมาเล่นกับโบคาด้วยกันซึ่งแม็กอลิสเตอร์ก็ตอบรับคำเชิญชวนนั้นครับและช่วงเวลานั้นมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะครับได้ลงเล่นร่วมกับอีกหนึ่งไอดอลของเขาอย่างคาร์ลอส เตเบสและแข้งรายนี้เองครับก็แนะนำอะไรมากมายให้กับแม็กอลิสเตอร์เกี่ยวกับประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกและแนวทางที่จะพัฒนาต่อในแดนผู้ดีครับเตเบสสอนหนึ่งเรื่องสำคัญให้กับเขาครับนั่นคือจิตวิญญาณของนักสู้ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรที่อังกฤษแต่ขอให้แม็กอลิสเตอร์ยืนหยัดมั่นใจในตัวเองและตั้งหน้าตั้งตาสู้ต่อไปนั่นคือการเอาตัวรอดในลีกผู้ดีครับตอนนั้นครับแม็กอลิสเตอร์ในวัย 20 ปีมั่นใจแล้วครับว่าตัวเองเนี่ยพร้อมเต็มที่กับการลุยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแต่ไอ้คำว่าพร้อมของตัวเองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดและนี่คือหัวข้อถัดไปครับเมื่อพรีเมียร์ลีกไม่ใช่ลีกง่ายๆครับซีซั่นแรกของเขาครับนั่นคือซีซั่น 2020 ถึง 2021 แม็กอลิสเตอร์ลงเล่นกับไบรตันมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาคิดเลยครับแม้ความสามารถของเขาเนี่ยมากเพียงพอแต่ว่าแม็กอลิสเตอร์พบว่าร่างกายของเขาเนี่ยไม่พร้อมสำหรับความหนักหน่วงในพรีเมียร์ลีกแม็กอลิสเตอร์ร้องไห้ทุกวันครับเพราะรู้ว่าตอนนั้นตัวเองไม่ดีพอเขาแทบไม่ได้ลงสนามเลยจนพี่ชายคุณแม่ของเขาต้องเดินทางจากอาร์เจนตินา มาปลอบใจแม็กอลิสเตอร์ถึงอังกฤษเลย ในที่สุดครับเขาก็ได้เริ่มลงสนามโดยแมตช์แรกที่เขาลงเล่นคือแมตช์ที่ปะทะกับวูฟแฮมตันแต่โชคร้ายมากครับเพราะว่าหลังจบเกมนี้เนี่ยพรีเมียร์ลีกสั่งยกเลิกการแข่งขันชั่วคราวเพราะตอนนั้นเป็นช่วงที่โควิด -19 กำลังระบาดไปทั่วครับซึ่งแม็กอลิสเตอร์ก็ใช้ช่วงเวลาการพักเบรกครั้งนั้นเนี่ยแหละฮะในการพยายามฝึกซ้อมเพิ่มความแข็งแกร่งให้ร่างกาย สุดท้ายครับเมื่อพรีเมียร์ลีกกลับมาฟาดแข้งอีกครั้งเนี่ยแม็กอลิสเตอร์ก็ยึดตัวจริงของไบรตันได้สำเร็จและตัวเขาเองครับก็ได้ประสานงานร่วมกันกับเลโดทรอสซาและนิวโมเปจนพาทัพนางนวลรอดตกชั้นได้สำเร็จแม็กอลิสเตอร์ไม่เคยตกเป็นตัวสำรองอีกเลยหลังจากนั้นครับด้วยความขยันความคิดสร้างสรรค์และความสารพัดประโยชน์บวกกับร่างกายกับภาษาที่แข็งแรงแล้วเนี่ยทำให้เขาเนี่ยนะครับกลมกลืนไปกับพรีเมียร์ลีกในที่สุดครับผลสุดท้ายครับแม็กอลิสเตอร์ลงสนามให้ไบรตันในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 98 นัด ยิงไป 16 ประตูกับ 5 แอสซิสต์กลายเป็นตัวขับเคลื่อนแดนกลางของทีมที่ขาดไม่ได้อีกต่อไป แล้วมันก็ส่งผลให้แม็กอลิสเตอร์นักเตะจากทีมเล็กๆอย่างไบรตันเริ่มมีโอกาสในทีมชาติอาร์เจนตินามากขึ้น และท้ายที่สุดครับเขาสามารถสร้างชื่อกับตระกูลตัวเองได้สำเร็จ ซึ่งเราจะกล่าวถึงเรื่องนี้ในข้อต่อไป เมื่อคุณพ่อเคียงข้างมาราโดน่า และลูกเคียงข้างเลโอเนล Messi ครับ การได้รับการยอมรับจาก Messi เป็นหนึ่งในเกียรติยศสูงสุดในโลกฟุตบอลนี่คือคำพูดที่อดัมลาลาน่ากล่าวถึงเพื่อนของเขาอย่างอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ครับมันคือประโยคสั้นๆที่สามารถบ่งบอกถึงความสำคัญของแม็กอลิสเตอร์กับทีมชาติอาร์เจนตินาได้เป็นอย่างดีครับแต่เริ่มเดิมทีครับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ไม่ได้ถูกวางไว้เป็นตัวจริงของทัพฟ้าขาวในการลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์นะครับแต่หลังจากพวกเขาออกสตาร์ทด้วยการพ่ายแพ้ซาอุดิอาระเบียตั้งแต่นัดแรกมันจึงทำให้อาร์เจนตินาต้องมีการเปลี่ยนแผนครั้งใหญ่บางคนที่เคยเป็นตัวจริงก็ถูกปรับไปเป็นตัวสำรองครับในขณะที่บางคนที่เป็นตัวสำรองก็มีโอกาสช่วยทีมพลิกฟอร์มได้ซึ่งเมื่อเขาทำได้เขาก็ได้โอกาสครับและแม็กอลิสเตอร์เป็นหนึ่งในไพ่ที่เลโอเนลสกาโลนีเลือกใช้นั่นเองครับสกาโลนีเลือกใช้แม็กอลิสเตอร์เพราะว่าเปลี่ยนแปลงทัพฟ้าขาวให้มีพลังในแดนกลางได้นะครับแม็กอลิสเตอร์คือหนึ่งในนักเตะที่ถูกเรียกว่าองครักษ์พิทักษ์ Messi เขาพร้อมสู้สุดใจเพื่อกัปตันของเขาสมหวังกับการเป็นแชมป์โลกครับจนในที่สุดพวกเขาก็เอาตัวรอดจากรอบแบ่งกลุ่มในฐานะจ่าฝูงมาได้และท้ายที่สุดครับพวกเขาก็คว้าแชมป์ได้สำเร็จครับในทัวร์นาเมนต์นั้นครับแม็กอลิสเตอร์ลงเล่นเป็นตัวจริง 6 นัดยิงได้ 1 ประตู และทีมสามารถคว้าชัยชนะได้ทั้ง 6 นัดที่เขาลงเล่นครับและนั่นทำให้คาร์ลอสผู้เป็นพ่อภูมิใจเป็นที่สุดครับเพราะในอดีตครับคาร์ลอสเคยเล่นเคียงข้างนักเตะระดับตำนานอย่างเดียโก้มาราโดน่าที่โบคาจูเนียร์และทีมชาติอาร์เจนตินามาแล้วครับแค่นี้ก็ทำให้คาร์ลอสภูมิใจมากนะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยคนนามสกุลแม็กอลิสเตอร์ได้เล่นกับนักเตะผู้ยิ่งใหญ่อย่างมาราโดน่าและใครจะเชื่อว่าต่อมาครับลูกชายของเขาจะคว้าแชมป์โลกเคียงข้างเลโอเนล Messi อีกหนึ่งนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับมากไปกว่านั้นชื่อของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ได้ถูกเติมคำในช่องว่างด้วยการบอกว่านี่คือกองกลางดีกรีแชมป์โลกนั่นเองครับทั่วทุกมุมโลกมองเห็นไปในทิศทางเดียวกันครับว่าไบรตันอาจจะเล็กเกินไปแล้วสำหรับเขา โดยหลังจากคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จครับแม็กอลิสเตอร์ฮอตต่อเนื่องที่ไบรตันซีซั่นนี้ลงสนามไป 40 นัดยิงไป 12 ประตูกับ 3 แอสซิสต์รวมทุกรายการยังทำให้เขาเนี่ยเป็นที่หมายปองของหลากหลายสโมสรใหญ่ แต่ท้ายที่สุดคนที่สมหวังในดีลนี้เป็นลิเวอร์พูลครับล่าสุดมีการเปิดตัวไปเรียบร้อย แล้วก็มีการเปิดเผยค่าตัวว่าค่าฉีกสัญญามันน้อยนิดเพียงแค่ 35 ล้านปอนด์นี่คือของดีราคาถูกครับที่ไม่ว่าจะล้มเหลว หรือว่าจะรุ่งเรือง เราภูมิใจที่ได้เซ็นสัญญากับกองกลางแชมป์โลกคนนี้ครับอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์หวังว่าทุกคนจะรู้จักเขามากขึ้นและหวังว่าทุกคนจะรักเขามากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปครับมีเรื่องนิดหน่อยครับที่อยากจะแถมคือเรื่องของเบอร์เสื้อครับเชื่อไหมครับว่าลิเวอร์พูลเสนอเบอร์ 8 ให้กับแม็คอลิสเตอร์แต่เจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธครับเจ้าตัวบอกว่าเขาทราบดีว่าเบอร์ 8 เนี่ยเป็นเบอร์ที่ยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลมันคือเบอร์ของตำนานอย่างสตีเวนเจอราร์ดและเขามองว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับควรจะไปใส่เบอร์ 10 มากกว่าโดยเขาเผยว่าไอการใส่เบอร์ 10สำหรับเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวที่เขาชอบเบอร์ 10 เขาอยากใส่เบอร์ 10 และเมื่อเบอร์ 10 ว่างเขาเลยลองสวมใส่มันครับแต่ในอีกนัยยะหนึ่งครับเราก็มองได้ว่าการเลือกใส่เบอร์ 10 แทนเบอร์ 8 ก็ถือเป็นการให้เกียรติกับหมายเลข 8 เช่นเดียวกันครับเพราะว่าหมายเลขนี้เนี่ยใครจะมาใส่ต่อเนี่ยต้องคิดให้ดีครับว่าคุณภาพของคุณเนี่ยเหมาะสมกับหมายเลขนี้แล้วหรือยังส่วนในการใส่หมายเลข 10 เนี่ยนะครับบางทีไม่ใส่เบอร์ 8 เพราะว่ามันเป็นเบอร์ของตำนานคนเก่าอยู่แล้วแต่ถ้าใส่เบอร์ 10 เขาอาจจะสร้างตำนานของตัวเองขึ้นมาก็ได้ครับ ใครจะไปรู้จริงไหมครับนี่เรื่องหมดของเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับวันนี้เกมเองไปก่อนสวัสดีครับ